ไม่รู้ขบวนอะไรนะฮะ เพราะว่า สี่สามสอง ก็เพิ่งออกบางพลไปเมื่อสักพักนึง อ๋อ แต่เห็นหัวรถจักรแล้วฮะ เป็น Q QSY นะฮะ ใช่ไหม ห้าสองสองศูนย์นะ โอ้ ขบวนอะไรครับเนี่ย ตองห้าหรือว่าห้าห้าเก้านะฮะ ไม่แน่ใจนะฮะ หรือว่าห้าห้าเจ็ดนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน